โอ้ ก็เห็นเขาแบบตั้งใจ ลดอยู่ในระดับหนึ่งค่ะ ตั้งใจค่ะ ก็ตอนที่ไปเกาหลีก็กินปุ๊บก็ต้องไปวิ่งกันไปเดินอะไรอย่างงี้ค่ะแต่ก็ดีค่ะเขาตั้งใจดี ก็ถ้าจะคอมเมนต์ในรูปอะค่ะ ก็คงเป็นไฟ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 
แล้วก็มาดูความน่ารักคู่นี้กันต่อโอ้โหดิฉันแบบแหมถ้าเป็นญาญ่าก็คงแบบอยู่ยากสักนิดนึงเพราะว่าคุณแฟนหุ่นแซ่บมาก
เออ นะ แซ่บจริงอันนี้ไม่ติ
พี่แบรี่หุ่นแซ่บมากนะคะญาญ่าจนต้องออกมาบอกเลยว่าให้คะแนนหุ่นแซ่บของพี่ณเดชน์เนี่ย100เต็มเลยละจ้ะเอาเป็นยังไงไปฟังค่ะ
ค่ะ เออ
โอ้ ก็เห็นเขาแบบตั้งใจ ลดอยู่ในระดับหนึ่งค่ะ ตั้งใจค่ะ ก็ตอนที่ไปเกาหลีก็กินปุ๊บก็ต้องไปวิ่งกันไปเดินอะไรอย่างงี้ค่ะแต่ก็ดีค่ะเขาตั้งใจดี ก็ถ้าจะคอมเมนต์ในรูปอะค่ะ ก็คงเป็นไฟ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 
ให้คะแนนเท่าไหร่คะญาญ่า
100เต็มร้อยค่ะ
เราไม่มีห่วงเหรอฮะ มีห่วงบ้างไหม
หืม No ไม่ค่ะ ดีค่ะเขาคืนกำไรให้สังคมค่ะให้ทุกคนได้เห็นสิ่งที่เขาตั้งใจมากๆ
อุ้ยแต่หุ่นดีมาก
อืม ก็เขาทุ่มเทอะออกกำลังกายขนาดนั้นนะก็ต้องหุ่นดีเป็นธรรมดาอยู่แล้วเนี่ยค่ะบอกเลยว่าณเวลานี้บิวอยากเป็นญาญ่ามากค่ะ
อุ้ย โอ้โห หน้าท้อง <laughs> ทุกคนอยากเป็นญาญ่า
เออ
ทั้งประเทศเลย
นะจริงเออพี่แบร์หุ่นแซ่บมากอะ